เอาเลยเด้อครับบาดนี้ สั่งได้เด้อครับ สั่งได้เด้อ มองช่างโล่ยังรอครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวตั้มคือเก่าครับ นาเวียงแกอินดี้ ยามมองนำกันคือเก่าครับมื้อนี้ ลุ้นนำกันครับ ช่วงนี้ปลาบ่ค่อยเข้าปานใดครับ มองอู่มันสิเป็นแนวนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง มัดโฟมน้ำใส่ แล้วก็ส้นไอ้ใต้นี่ก็มัดก้อนหินถ่วงลงครับ อันนี้ครับ ประมาณนี้เนาะครับ ยามเฮายามเฮาจับเข้า หูดเข้าหากันนะครับ โอ้ย ของแท้มื้อนี้ พอแล้วครับ พอแล้วบาดนี้ ปลากดใหญ่บาดนี้ เอ้า ดีครับ ต่ำอยู่ดิ พ่อแม่พี่น้องอยู่ดิ อ้าว ว่าอยู่จักมื้อมันสิเสร็จว่ะ กดเหลืองครับ บ่แม่นกดคังนี่ บ่แม่นปลาเคิง สำหรับท่านใด พ่อแม่พี่น้องท่านใดคอมเมนต์เข้ามา อยากได้มองช่างโล่เนาะ ให้เข้าไปที่แอดไลน์ของผมครับ ไอดีไลน์ เบอร์โทรของผมที่ผมถิ่มไว้ให้นั่นแหละ แล้วก็สแกน QR code หลังเพลงอินโทรนะครับ หลังเพลงเสียงพิณเนี่ย ผมสิเอา QR code ไว้ ไผมีไลน์สแกนเข้ามาติดต่อซื้อเลยครับ ทางนั้นเนาะ อันนี้ก็ มีคนติดต่อมาหลายคนแหละครับถึง ผมก็สิ จัดการให้อยู่ครับ ใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้อง เอาปลดปลาก่อน ตามนั้นนะครับใครอยากได้มอง ให้สั่งเขาว่า ทาง ID Line คือเบอร์โทรผมเลยครับ 087-431-8700 กับ QR code สแกนได้เลยครับ ติดต่อเขามาหาผมได้ ถามไทยกันทางไลน์ครับ เอามือนี้เขียนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวแรกแห่งมันครับ ปลากดเหลืองครับ ได้การได้พ่อแม่พี่น้องได้การได้ กดเหลืองครับตัวบักใหญ่เลย ใหญ่กว่าแขนอีกครับ นี่แหละครับคือมองอู อันนี้เป็น ขี้หินมันนะครับที่ทุกคนถามมาขี้หินจองมันลง ดึงมันลงเนาะ เพื่อให้มัน ฮอดพื้น ช่วงนี้ปลาก็บ่ค่อยเข้าปานใดครับ <laughs> เอาเร็วเอาเร็ว นั่นปลาโจกครับปลาโจก เอาสองเลยบาทนี่นั่น นั่น นี่แหละครับโจกน้ำโขงอุ้ย นั่นบาดเพิ่นเขาพ่อแม่พี่น้อง จวกจวกเลยครับ ปลาโจกแม่น้ำโขงครับ ใส่สวยเลยครับ จวกจวกจวก นี่ครับ ใครสนใจมอง สแกน QR code ไลน์ผมเข้ามาเลยครับหลังเพลง intro เสียงพิณนะครับ สิจัดการให้กับช่างโล่ครับ เห็นสองเหรอครับ นี่แหละครับย่ามแบบนี้แหละครับมองอู มีแต่ใส่สวยๆครับ สุด สุดครับ นี่แหละครับว่าสิคู่กันเนี่ยนี่นะครับ หินกับโป สไตล์มองอูครับ เอาไปเบิ่งอีกตอนครับอันนี้พ่อแม่พี่น้อง คักแล้วครับ มื้อนี้ ไปเบิ่งอีกตอนหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ย้ำเด้อครับ ไผอยากได้อันมองบ่าวตั้ม ให้โทรมาเบอร์ผมนี่ 087-431-8700 ครับ สแกน QR code หลังเพลง intro เนาะคือผมเว้า ผมเอาลงใส่ไว้ให้อยู่ครับ เบอร์โทรนี่ก็เป็น ID LINE ของผมครับไผโทรมามันสิขึ้น มีก็มีโทรมาหาแล้วครับพวกทีมงานอาจารย์เพิ่นเนาะทีมงาน ทั้งอ้าย ทั้งหน้าทั้งน้องค่ายครับ ไผสนใจก็ คุยกันทางไลน์มันสิง่ายกว่าครับพ่อแม่พี่น้อง YouTube นี่มันยากๆในจักหน่อยเนาะ มันลงรูปลงหยังให้กันเบิ่งบ่ได้นะครับ ได้ก็คือได้ในวิดีโอเลยในคอมเมนต์มันสิเอารูปให้เบิ่งบ่ได้ จังใดก็แอดเข้ามาครับเบอร์นั่นแหละครับ แอดไลน์เข้ามาเลยครับถ้าอยากได้มั่ว ทีมงานน้องค่ายแล้วถามมาหมู่บ้านนี่มันเป็นม่วงปิวบ่แม่นม่วงปิวครับม่วงปิวต่างหากอันนี้ ม่วงอูมีขาว ขาวลุ่มขาวทึ่งนะครับ เอาลุ้นกันเบิ่งครับ ตอนนี้ มันสิตกง่ายนะครับมองนี่ โอ้กับเฮ็ดโปมันนี่ก็ อันฟางไอ้โฟมน้ำเขาธรรมดาแหละครับ ซักยุดๆนะครับ ซักแล้วซักแล้ว นั่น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  เอ้าเอาปากครับ เอ้าเห็นสองเลยพ่อพี่น้องครับ เอาเลยเด้อครับปาน สั่งได้เด้อครับสั่งได้เด้อมองสั่งเลยยังรอครับ อู้ เขาซ้ำเลยครับ เอาทีละตัว ม่วนๆครับใช้ชีวิตให้คุ้มพ่อแม่พี่น้อง หาอยู่หากินผมเพิ่นมักหาอยู่หากินนะครับ ผมก็เป็นภารโรงอยู่วิทยาลัยชุมชนมุกดาหารครับยามเลิกงานมาก็ มายามมองยาม มาใส่มากู้ ยามเช้าก็ลงมายามครับ ม่วนตั่วพ่อแม่พี่น้องเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเดะซั้นน่ะ หาปลาอย่าประมาทเด้อครับ อาจารย์อิหยังก็อาจารย์สุชาติบ่เพิ่นโทรมาเมื่อวานแต่ร้อยเอ็ดครับเพิ่นอยากได้เมืองเราก็มักชีวิตแบบนี้คือกันชีวิตแบบอีสานบ้านเรานะพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องไป เข้าไปเมืองกรุงบ่ต้องไปอั่น กอบกู้อยู่กับคนหลายๆนะครับ สบายใจครับอยู่กับธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยธรรมชาติเพิ่นสร้างมาให้เราเบิดแหละ เข้าสามเลยบัด บ่ตับนะกำลังเห็นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าสามเลยครับบาดเพิ่นเข้าแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดเพิ่นเข้า คันบ่เข้าก็มีจ้อยคือคุมื้อนะครับ แต่ว่าบ่ขาดมื้อหรอกครับ แต่ว่าไผเอามองไปอย่าเฮ็ดคือผมเด้อครับอย่าไปสีกไปอันนั้นเด้อค่อยๆปลดเอา คือผมนี่ ก็สิ เซาแหล้วครับสีกก็ เอาออก เอาอย่างหลายก็ตาหนึ่งครับ มันก็เป็นธรรมเนียมของมันนะครับมันปลาของหลายมันปลามองอูมันปลดยาก มันผันคักนะครับ เข้ามาชมคลิปบ่าวตามก็ขอบคุณครับทุกผู้ทุกคน ผมก็ตอนแรกผมบ่เคยคิดว่าสิมีพ่อแม่พี่น้องมาสั่งมองผมอีหลีแล้วผมก็ ถ่ายลงอยาก ถ่ายทอดวิถีชีวิตแม่น้ำโขงเจ้าของหากินซื่อๆนะครับ มีคนมาสั่งโอ้ผมก็ดีใจครับ ผมก็เลยคุยกับช่างดูคือเว้าแหละครับ อ้าว เข้าสามเลยเดะมองอูนั่นนี่เดะครับคันได้เข้าก็ดี ผมบ่ย้านครับถ้าเข้าคักๆนั่นนี่ บ่มีหลุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มองอูน่ะ มันเป็นมองที่อุ้มปลานะครับแต่ผมบ่ใส่ชื่อมองอูดอกครับ โอ้ยใจเย็นๆ สักหลอดเอาแล้ว ร้อยครับ ผมใส่แต่หม้อบ่มีช่วงนี้บ่ใส่หม้อหน่อยเลยครับเอาแต่ปลาใหญ่นะ2 โตโลกว่านะครับ <coughs> โอ้ย อะไรลูกพี่
จะโตแล้ว
เอ็น4-5 โตเลย คือในจังหน่อยอยู่มั้ย มาเบิ่งมอง ลัดหน้าผาหินครับบาดนี้ ริมโขดหินทางในเนาะ ดูน้องกันเบิ่งดูสิเป็นอะไรพ่อแม่พี่น้อง มองขาดแล้วครับซึ่ง ใส่รัดฟังไว้ รัดฟังหินไว้ เห็นแล้วครับ นั่นนั่น นั่น นั่น อย่านะ เอออย่ามาหล่อเล่นกับมองหล่อฟังเด้อ
ฟังเนาะปาก แตกอยู่หมู่บ้านก็ถือหมู่ก้อนก็ถือ โย่หมู่ละใส่รัดกลางน้ำไว้อยู่
<laughs>
แล่นให้ฟังมันได้ปลา
มันเข่าว่าฟัง
โอ้ยเดี๋ยวมือเดียวจะพอว่าดอกได้เศร้าแรงอยู่เว้ย
<laughs>
โอ้มัน ถ้ามายามก็ต้องเอิ้นมองมันหนูนะยางเขามายาม
เอา มันครับเอาหลัดฟังไว้
แตกก็มู่ได้ก็ห่วยได้แถวๆนั่นมันแม่นบ่วะ
แม่นบ่จ้ะเราเอาเห็นแต้มหนึงเลย
ป้ายังอีกครับ
มาตายมองอูขาดอยู่บ่เฮ้ย
ป้าเขาฟังไปไง
มองอูขาดพ่อแม่พี่น้องเลย ตัวนี้เอามาสิมกัดฟังไว้ พ่อเห็นอยู่ครับ เพราะว่าเฮาอยู่นี่เฮากลางไปหนีบ่ได้เด้มันคานของ ลูกพี่โลเลยอันไปมาในนี่นะ
มันคือกัน
เออ เอา โอ้อย่าดื้อกว่าเลย สั่งได้ครับตามที่ผมบอกนะครับมองสั่งได้เลยพ่อแม่พี่น้อง สร้างโลรับปากนะครับ เออเออ เออ พวกเขาอย่างเลย โอ้ มึงยังมาเล่นฟังกูบอกแล้วโอ้ เอา2 3เลยบาทนี่ เอาเลยครับมองอูเอาเลยครับ
โอ้ยปลามันเป็นบ้าได้เนาะเบิ่ง
อะไรจ้า
ปลามันเป็นบ้าบ่วะ โอ้ยนะหันกันถ้าทำไมซักห้องกับพ่อจมหัวอยู่บ่นะหันนะ
มันเขามาเล่นน้ำตื้นเฮ้ย มันฮ้อนเมื่อคืนนี่นะ
ง่ายมองเด้อ ง่ายเขาเห็นเพิ่นนี่ ไปบ้านที่ถือยอด
มันฮ้อนเฮ้ยเมื่อคืนมันเลยเขามาเล่นเฮียน
ว่าไม่ลงเห็นภาคบ่จักจังวะ
เอา เขามาเล่นหินบ่ คักๆพ่อแม่พี่น้องเลยสั่งได้ครับมองอูสั่งโล สั่งกับเบาต่ำได้เลยครับ ไอ้อัน ID ไลน์ผมกับเบอร์โทรผมแหละครับ คือว่าแล้วครับย้ำ เอา โอเคเห็นสุดตอนอยู่ครับ เอาอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอาอีกแล้ว อึ๊บแน่ เออมัน เขามาเลาะหินบ่ มันห่อนเฮ้ยพากันเขาว่าอันเหรียญน้ำหิน
ตามตู้หรือบ่ได้หัน
เออ มองดูสร้างโลให้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปดิ ตัวนี้เป็นพวกหม้อขาดนะครับตอนเก่าๆที่ผมเอามาถิ่มไว้ หาวิธีปลดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันยาวๆนะครับคลิปนี้ วัยรุ่นตลอดนะครับ มันถือแน่ได้เลย ถือช่วงใดของมัน บ่ยากนะครับกับเขามองอู ขาดมองอูขาดได้นี่ มานอยู่ครับมือมันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ก็ได้ครับ มือประมาณก็ มีจัด ตัวนี้สิได้ออกขางแล้วพันดีนะนี่พ่อแม่พี่น้องเอาออกสองตาบ่เป็นหยังดอกครับ ธรรมดาครับ โอ้โอ้โอ้ มานี่เขาคักแน่กูมูครับ โอ้มื้อนี้โอเคเลยนะครับ ให้เพิ่นออกให้มันแล้วซะครับ มันก็ขาดอยู่แล้วแหละมองตัวนี้ โอเคครับมันอยู่ สามอะไรครับหมอเห็ด ดูกันยาวๆครับ หลุดน้ำพรมไปเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหเว้ย มองนี่ของนี่หามมุดด้วยครับมันสิของเฮา ดึงหรอครับแต่ว่าตัวนี้ของผมขาดแล้วตัว โอ้ มองกับของป้ากระถือบาดนี้เอ้า
ได้ปลายแล้วก็ใกล้
เอ้า อึ๊บเอาเลยอ่ะ4ตัวเลยครับตอน โอ้โอ้ โอเคครับโอเค ปึ๊บ ไปต่อไปต่อสุดเลยบ่ ขาดบ่ร้ายหรอกครับตอนนี้ เอาอีกนะครับ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ถือสุดซ้ายเลยครับตัวนี้ ไซส์สวยๆครับหม้อปลามองซิปมันใส่พอดีนะครับ ใส่ใหญ่ก็ถือใส่น้อยก็ถือครับ คือผมบอกโอ้ตัว ปลานิ่นครับ นั่น โอ้ถึงจนสุดเลยครับตอนนี้ การดีๆครับพ่อแม่พี่น้อง สุดพอดี ตัวสุดท้ายคือปลานิล เอา สรุปผลงานครับพ่อแม่พี่น้องกับบ่าวต่ำเมื่อเก่ามานี่ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับมอง ก็ได้เบิด ทุตอนทุด่างอยู่ครับ นี่แหละครับมองช่างโล โจกตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นะครับ โจกใหญ่ คือสิบ่ใหญ่ ประมาณเท่าไหร่เนาะจักสิว่าเท่าไหร่โลพุ่นแหละครับ โลกว่าอยู่ดอกผมว่าอันนี้ปลดเหลืองครับ ใส่สวยเลยโอ้ย ถือเบ็ดนี่คักนี่คักเลยมอน นะครับ คักพ่อแม่พี่น้องเลย ใครต้องการนั้น สั่งมองก็คือผมบอกนะครับ ID LINE ผมกับเบอร์โทรผมนะครับ แอดเข้ามาเลยครับ แล้วก็ ผมเอาไอ้ QR code สแกนให้ไว้อยู่นะครับถ่ายเพลง ไอ้ เสียงพิณนะครับถ่าย intro เนาะ ใคร อยากสั่งต้องสั่งทางไลน์ผมนะครับ แอดเข้ามาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิได้ดำเนินการให้เนาะเริ่มดำเนินการ มีคนเข้ามาแล้วครับ 2-3 คนเนาะ ที่สั่ง เดี๋ยว ผมสิจัดการให้ครับว่า คุยกับช่างโล่ โอเคครับ เข้ามาได้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับผลงานมันนี้ก็โอเคเลยครับ เห็นนะครับวิถีชีวิตชาวบ้านเราต้องหากินแนวนี้นะครับ มีเบิด โอ้ดีดน้ำเก่งเท่าไว้มอนเอา โอเคเนาะครับเนาะ ใครต้องการก็ตามนั้นนะครับตามที่ในคลิปบอกไว้แหละ สำหรับคนที่เขามาเบิ่งบ่าวตั้มก็ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ่าวตั้มก็ลาไปส่ำนี้แหล้วครับ ขอบคุณครับสำบายดี